Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน ROBLOX หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม ROBLOX ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม ROBLOX มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม ROBLOX Map Nok Piece นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาตามหาผลสั่นสะเทือนเนาะผมว่าผลสั่นสะเทือนนะเป็นผลที่ฟาร์มดีที่สุดใน map นี้แล้วเนาะก็รอบที่แล้วผมรีวิวไปนะครับผมกินผล Phoenix ทับไปนะเสียดายนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาตามหาเนาะซึ่งในวันนี้นะครับผมมีงบในการตามหานะ 3,000 Robux นะครับน่าจะสุ่มได้สัก 20 ผลนะฮะน่าจะได้นะ <laughs> น่าจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเนาะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะ ได้หรือเปล่านะได้หรือเปล่า ก็สุ่มด้วย Robux นะครับ โอกาสได้ common 50% uncommon 32% ระดับ rare 15% แล้วก็ 3% นะครับ ได้ legendary นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผลแรกนะครับ ปาบขาวเลยนะครับ ขาวจั๊วขาวจั๊ว ผลที่สอง ได้ไหม อ่ะม่วงนะครับ มา ผลที่สามนะครับ ปาบม่วงอุ้ยม่วงสองผลติดเลยอะ ผลที่สี่นะครับ โอ้ขาวนะครับ ผลที่5ปึ๊บ ม่วง แดงแดงแดงขาวนะครับ5ผลผ่านไปเนาะได้ม่วงมา2ผลนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่าได้ผลอะไรมาบ้างนะครับ จัดไป ปั๊บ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 แดงแดงแดง แดงอ๋อเขียว <laughs> อ๋อ ต่อเลยนะครับ ปั๊บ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  แดง อ๋อเขียว โอ้ จะได้ไหมเนี่ย ผลที่3แดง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 เขียวนะครับโอ้ยเขียว3ผลติดเลย ปั๊บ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 โอ้ยโหแดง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  เขียวโอ้ <laughs> โอ้ ตึ๊ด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 โอ้โหม่วงเด้งรัวๆม่วงนะครับผมรอบนี้ไม่มีเกลือนะ มีแต่เขียวนะครับ จะได้ไหมเนี่ย ก็เหลืออีก10ผลนะครับเหลืออีก10ผล มา ปั๊บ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 โอ้ยแดง แดง เขียว โอ้สงสัยแบบ เราใช้แต้มบุญหมดไปตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วมั้ง ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บม่วงนะครับโอ้ยม่วงได้เยอะนะรอบนี้นะครับ โอ้จะได้ไหมเนี่ยสั่นสะเทือนเนี่ยปั๊บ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  แดง โหรอบนี้แดงจะไม่มาเลยเหรอจะใจร้ายเกินไปละ ปั๊บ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 แดงจอดดิอ๋อม่วง <laughs> โอ้ สั่นสะเทือนมาทีเธอ ปั๊บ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  แดงโอ้โหขาวนะครับ รอบนี้ได้มา2ม่วงเนาะ มาอีก5ผลสุดท้ายนะผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะออกให้เราไหม แต้มบุญสงสัยหมดไปแล้วนะครับหมดไปกับคลิปที่แล้ว ปั๊บปั๊บโอ้โห แดงเด้งรัวๆขาวๆอย่างนี้กลับมาต้องแดงโอ้เขียวนะครับ เฮ้ย ตึบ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 แดงแดงมาดิ อ๋อเขียว โอ้ไม่นะ <laughs> โอ้ไม่นะ 3,000 Robux เรา จะไม่ได้จริงเหรอ เอามาหน่อยเถอะแดงม่วงนะครับผม อ๋ออีก2ผลไหม2ผลสุดท้ายความหวัง อยู่ที่2ผลสุดท้ายดีแล้ว แดง โอ้ยขาว โอ้ มาแดงให้หน่อยผลสุดท้ายแล้วแดงมาเถอะขอร้อง โอ้ 3,000 Robux เราโอ้ยไม่เนาะ โอ้โหอดใช้ผลสั่นสะเทือนเลยท่านผู้ชม ก็ได้ม่วงมาทั้งหมด กี่ผลนะ6ผลนะครับเขียว7ผล ขาว7ผลนะครับ โอ้โหเสียดาย <laughs> เสียดายอยากได้สั่นสะเทือน อันนี้ก็เป็นพวกผลสปินนะครับผลกังหัน อันนี้ผลล่องหน กังหัน โอเค แล้วก็ผลเขียวๆนะครับ ผลบาเลีย ผลนี้ผมอยากรู้ว่ามันเป็นผลอะไรเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใน stream ผมก็เจอผลนี้นะครับ ผลพระมาไหม <laughs> มาดูผลม่วงกันบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผลน้ำแข็งนะครับ สีมันผลเหมือนผลสั่นสะเทือนเนาะอันนี้ผลไฟ อันนี้ผลแสงเฮ้ยผลแสง อันนี้ผลน้ำแข็ง อันนี้ผลอะไรเอ่ย ผลอะไรนะผลโอเปะแน่เลย เชฟแล้วก็อุ้ยผลแสง2ผลเลย อู้ ผลแสง2ผลเลยนะครับผมอยากรู้ว่าผลนี้ผลอะไรเดี๋ยวมารีวิวกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ผมยังไม่เคยรีวิวผลนี้นะครับแล้วก็ผลบาเลียเอ้ยผลบาเลียเหมือนจะรีวิวไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะรีวิวผลที่แบบ ไม่ได้รีวิวในคลิปที่แล้วด้วยเลยแล้วกันเนาะ ไอ้นี้ผลอะไรผมไม่รู้นะครับไม่เคยรีวิวในคลิปที่แล้วนะครับ กินดูก็รู้ผลระเบิด อ๋อผลดำๆนี่คือผลระเบิดนะครับจำไว้นะท่านผู้ชม ผลดำๆคือผลระเบิดนะครับมี3 skill เดี๋ยวมาดูว่ามันฟาร์มดีหรือเปล่านะครับ skill Z ฟิว อุ้ยได้อยู่นะ X ปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ย โอเคอยู่นะ ก็ดีอยู่นะท่านผู้ชม skill C อุ้ย ก็โอเคนะฟาร์มโอเคนะผลนี้นะครับผลระเบิดนะครับ แล้วก็รอบที่แล้วเราไม่ได้รีวิวผล ผลไฟรีวิวไปแล้ว เหลือผลน้ำแข็งอะที่เราไม่ได้รีวิวนะเขาบอกว่าผลนี้นะก็ฟาร์มดีเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับแต่รอบนี้ผมได้มา2ผลไง ขอลองกินดูก่อนแล้วกันนะครับผลน้ำแข็ง มาดูกันว่ามันฟาร์มดียังไง skill E น่าจะเป็น skill เคลื่อนที่นะสเก็ตนะครับผม แวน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 โอเค แล้วก็อันนี้ skill Z นะครับ ออกน้ำแข็ง เอ๊ะ ทำไมเหมือนมันทำ damage ไม่ได้นะ เปิดฮาคิ ออกน้ำแข็ง เฮ้ยกดค้างได้ปะ ออกน้ำแข็งนี่กดค้างได้ปะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองกดค้างดูนะครับ skill Z อ๋อ กดค้างเพื่อแบบ เอ้ยมันเป็นรูปอะไรอะ รูปสามง่ามเหรอ ชึบ โอเค skill Z เป็นอย่างนี้เนาะรอบที่แล้วไม่ได้รีวิวนะครับแล้วก็ skill X อะไรเนี่ย อ๋อ skill X ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ไม่ไกลมันอยู่แค่ตรงนี้เองอะ มา skill Z อีกรอบหนึ่งนะครับไกลไหม ไกลอยู่นะแต่เหมือนไม่โดนนะครับ skill X ไม่ไกล skill C โอ้ อะไรเกิดเนี่ย บอสเกิดเหรอครับ บอสเกิดบอสเกิด โอ้มีเสียงแจ้งเตือนบอสเกิดด้วยนะครับ skill C นี่แบบเป็น skill แบบ rare เลยอะ โอ้แต่มัน cooldown ช้าไปหน่อยเนาะ แล้วก็ skill V นะครับ skill V ตุ้ม โอ้ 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 โหช็อกเลย โอ้เจ๋ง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 นะครับผมผลน้ำแข็งนี่ เจ๋งไปเลย โอ้ โอ้ แล้วผลไหนไหมที่เรายังไม่ได้รีวิว มีอีกไหม ผลไฟเหมือนจะรีวิวไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ ผลโอเปะอันนี้ผลโอเปะก็รีวิวไปแล้วเนาะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็หมดแล้วเนาะผลที่แบบที่ยังไม่เคยรีวิวก็ไม่มีแล้วนะครับ ที่แบบที่สุ่มได้ในวันนี้เนาะ ผลแสงก็ดีนะครับแต่พี่ว่าผลน้ำแข็งมันดีกว่ามาดูผลแสงกันอีกรอบนึงดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวมาดูผลแสงกันอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่ายังไงก็มีผลน้ำแข็งอีกผลหนึ่งนะครับ มาดูว่าผลแสงมันฟาร์มดีหรือเปล่า skill Z ปิ้ว เฮ้ย skill Z โอเคนะ skill X skill X ไม่ดีเท่าไหร่ skill C skill C ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ skill V โอ้อันนี้ skill นี้โอเคอยู่นะ แต่พี่ว่ามันสู้ผลน้ำแข็งไม่ได้นะครับแต่ผลน้ำแข็งก็สู้ผลสั่นสะเทือนไม่ได้นะครับ ลองดูแล้วนะพี่ว่าผลสั่นสะเทือนดีกว่านะครับโอเคก็วันนี้เดี๋ยวพี่ขอจบไว้ที่ผลน้ำแข็งแล้วกันเนาะ โอเค เรียบร้อย <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมตามหาผลสั่นสะเทือนเนาะงบ 3,000 Robux นะครับก็สุ่มผลปีศาจได้ 20 ผลนะครับ ก็มากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วหมดตูดแล้ว <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันเนาะที่รับชมพี่การจะจบเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.